แม่แดงเทศนาอะไรตาต้องหยุดเขียนหนังสือฟังอยู่เป็นนาน คุณตาเพชรเข้ามาร่วมอีกคนหนึ่งสุภวานยิ้มเมื่อได้ยินเสียงคุณตาร้องสั่งเบียร์แก้วหนึ่งแล้วท่านก็หันมาพูดกับพิชิตชัยเทวมิตร ผมได้ทราบข่าวร้ายคุณแล้วใจหายคุณพิชิตชัยผมเสียใจในเคราะห์ร้ายของคุณที่เสียคุณพี่ชายคุณไปเสียใจจริงๆแม้ผมจะได้รู้จักมักคุ้นชั่วประเดี๋ยวประดาวแต่ผมก็ยังรู้ได้ว่าเธอเป็นคนดีน่าเสียดายวิชาความรู้เหลือเกินพระวินิจฉัยยังพูดกับผมว่าคนคนนี้จะไปไกลมากแต่นั่นแหละนะความตายไม่ค่อยจะปราณีหรือผ่อนผันให้โอกาสใครไม่ว่าจะวิเศษสักปานใด คุณตาเพชรจิบเบียร์แล้วกล่าวต่อ มีข้าราชการที่เมืองเพชรเล่าให้ผมฟังว่าเจ้าคุณพ่อของคุณมีบุตรชายเพียง2 คนเท่านั้น ครับเรามี3 คนพี่น้องยังมีอีกคนหนึ่งเหรอวลัยพรเป็นน้องคนสุดท้องเป็นผู้หญิงจะแต่งงานเร็วๆนี้แหละครับ ถ้าอย่างนั้นก็ถูกต้องคุณเทพประสิทธิ์คุณแล้วก็คุณน้องเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เล่าหรือพูดอะไรกับแม่แดงเมื่อคุณเทพประสิทธิ์เสียแล้วก็มีคุณอยู่อีกคนเดียวใช่ไหม ครับ ถ้าอย่างนั้นผมเห็นจะเชื่อได้แน่ว่าคุณต้องกลับกรุงเทพละสายตาของสุภวานจ้องหน้าชายหนุ่มตลอดเวลาคล้ายกับว่าหล่อนเองกำลังร้อนรนที่จะได้ยินคำตอบ ผมไม่เคยคิดจะกลับครับเขาตอบโดยไม่มองหน้าหล่อนตรงกันข้ามผมกำลังจะเอาจริงเอาจังกับมันให้มากขึ้น ท่านผู้ใหญ่ของคุณท่านจะว่าอย่างไร ผมเองไม่ทราบเหมือนกันว่าความคิดเห็นท่านเป็นอย่างไรแต่ผมบอกญาติพี่น้องทุกคนว่าผมไม่ทิ้งงานนี้และทิ้งไม่ได้กรุงเทพกับวิชาความรู้ของผมมันไปด้วยกันไม่ได้ถ้าเจ้าคุณพ่อของคุณได้ทราบว่าถิ่นฐานที่บุตรของท่านมาอยู่เวลานี้เป็นการอยู่ที่เสี่ยงต่อความเป็นความตายอยู่เสมอเสมอแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านจะได้แสดงความคิดเห็นของท่านออกมาไม่มีอะไรหรอกคุณพิชิตชัยผมเป็นผู้ใหญ่แล้วผมเข้าใจผมรู้ดีว่าอะไรควรไม่ควรแค่ไหนเพียงใดที่เตือนให้คุณกลับกรุงเทพก็ด้วยความหวังดี แต่ผมลงทุนลงแรงทำอะไรไปบ้างแล้วถ้าผมทอดทิ้งเสียผมก็เป็นคนจับจดอยู่นั่นเองใครต่อใครจะพากันเข้าใจผมในด้านเสียหายไม่มีวันจบสิ้นพี่ตายได้มรดกจากพ่อเพราะพี่ไม่มีรีบกลับไปประจบพ่อเขาก็พูดกันอย่างนั้นผมก็หนีความเป็นคนเลวไปไม่พ้นนั่นประการหนึ่งอีกประการหนึ่งผมเองเป็นคนใจคอแปลกอยู่ลงว่าตั้งใจอะไรแล้วไม่ยอมเลิกล้างง่ายๆเหมือนกันครับบางคราวก็มีความตั้งใจไม่สู้งดงามนักนั่นก็เป็นสมัยที่รู้จักแต่ใช้เงินแต่ผมอยากอยู่ที่นี่อยากรบกับศัตรูที่เรายังไม่รู้แน่ว่าเป็นใครอยากเอาชนะอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์กับมนุษย์อีกหลายคนที่ผมกับคุณแดงได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้วันใดไอ้ตัวใหญ่ถูกโค่นวันนั้นพวกบ้านเราก็ผาสุกครับ <laughs> เป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่งดงามน่าสรรเสริญ ชายชราพึมพำ แต่เล่นกับไฟเล่นกับงูเห่าความหวังจะเป็นเพียงความหวังเมื่อคืนนี้ผมยังพูดว่าผมเองเบื่อหน่ายผมอยากจะขายมันเสียให้พ้นหูพ้นตาเราสองคนตาหลานจะขับเคี่ยวกับมันไหวละมันเล่นเปลี่ยนหน้าชนอย่างนี้ เขาเหลือบดูคุณแดงหล่อนเงียบก้มหน้ามองดูหมอนแพรที่วางอยู่บนตัก มีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ผู้บังคับกองตำรวจมากินข้าวที่นี่ หางตาพิชิตชัยกวาดที่ดวงหน้าสุภวรรณอีกครั้งหนึ่งฝ่ายนั้นไม่ยอมสบตาด้วยต่อเมื่อเขาลุกขึ้นรินบรันดีใส่แก้วจึงได้เหลือบมองอีกแวบหนึ่งอย่างรวดเร็วแล้วเบือนไปทางอื่น ผู้บังคับกองสุภวรรณได้ยินเสียงเขาเน้น คุณยิ่งสุขล่ะครับ แกเป็นคนดีเขาว่าแกเป็นตำรวจมือปราบฉกรรจ์มาแล้วมาเล่าให้ฟังว่าหมู่นี้ได้ข่าวไม่ดีแถบนี้แกเผยเป็นเราเหมือนกันว่าอะไรที่ตำรวจรู้เป็นไม่มีแต่ที่จะทำอะไรลงไปต้องมีหลักฐานตำรวจที่ดีต้องรู้และต้องมีหลักฐานแกว่าอย่างนั้นตำรวจที่ดีก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับ แกว่ามีคนแปลกหน้า 2-3 คนเข้ามาเพ่นพ่านในแถบนี้ไม่ใช่คนที่นี่และดูเหมือนจะมากันหลายสายแกให้ทางนี้ระวังตัวหน่อยส่วนแกจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะตัดไฟแต่ต้นลมคืนวานซืนทางหาดเจ้าไล่กวดคนแปลกหน้า2 คนเสียงเอะอะไปหมด ได้ตัวไหมครับ คุณตาส่ายหน้าไม่ได้ตัวคุณตาคะสุภวรรณเอ่ยขึ้นด้วยเสียงผิดปกติเล็กน้อย เด็กตั้งข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะไปคุยที่โต๊ะดีกว่าเอาสินี่มันทุ่มกว่าแล้วเกือบ2 ทุ่มแล้วสุภวรรณมองเห็นพิชิตชัยรินบรันดีคุณตาเพชรเดินไปที่โต๊ะก่อนหล่อนกระซิบพอให้เขาได้ยิน ทานมากเดี๋ยวเมา เมาก็ดีเขาว่าพิลึกจริง <laughs> เขาทำเสียงเหมือนคำรามในอกแล้วเดินตามหล่อนไป คุณตานั่งหัวโต๊ะเขานั่งตรงข้ามกับสุภวรรณซึ่งไม่ยอมมองหน้าเขาอีกเลย เรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ คุณตาพูดต่อ ผมเห็นว่าควรจะเล่าให้เขาฟังว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรแต่ก่อนนี้ก็เล่าแต่เห็นว่ามันยังไม่ละเอียดทั้งยังไม่ควรเล่าต่อหน้าใครต่อใครมากหน้าหลายตาความจริงคุณยิ่งสุขแกก็เก่งแกว่าแกสืบรู้เรื่องราวหมดแล้วเห็นจะเอาเรื่องมากอยู่ตำรวจเก่งต้องเป็นอย่างนั้นครับปากพูดตามองหน้าอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมมองตอบและรู้ด้วยว่าตนกำลังถูกเฝ้ามอง แกรู้ละเอียดเลยว่าบุตรพระบรรจงที่ชื่อนายนิวัฒน์มานอนมากินอยู่บ้านกำนันกี่วันกี่คืนก็เลี้ยงดูปูเสื่อกันเทน้ำเทท่าขนาดไหนแกได้ประวัติคนคนนี้มาละเอียดหมดว่าเป็นคนเอาเรื่องในทางเกกมาเลเกเรเพราะฉะนั้นการที่นายนิวัฒน์มาผูกพันกับกำนันพลอยมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ในวันข้างหน้าคุณรู้สึกอย่างนั้นไหมคุณพิชิตชัย ครับมันก็อาจเป็นไปได้แต่เมื่อตำรวจของเราเก่งขนาดนั้นก็คงเบาใจได้บ้างละมั้งครับพิชิตชัยกล่าวจบก็หันมาจิบเหล้าจนเกือบหมดแก้วแล้วสุภวรรณก็เอ่ยขึ้นบ้างด้วยน้ำเสียงฉาดฉานแต่ไม่ได้มองหน้าอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อคนเราตกในที่เดือดร้อนเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยื่นมือเข้าระงับความเดือดร้อนก็ย่อมเป็นธรรมดาอยู่เองที่ประชาชนคนสุจริตที่ได้รับความเดือดร้อนจะมีความอบอุ่นนอกเสียจากคนทุจริตเท่านั้น ถูกของคุณสุภวรรณทุกอย่างครับ หล่อนค้อนขวับโดยลืมตัวไม่ได้ยินเขาเรียกหล่อนอย่างนั้นคุณตาเองหาได้รู้ตื้นลึกหนาบางอย่างไรไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังและดับอยู่ที่หน้าบ้านแสงสว่างสาดเข้ามาในบ้านแล้วก็มีเสียงแตร ผู้กองคุณตาหันไปสั่งให้เด็กลงไปบอกคนข้างล่างเปิดประตูคราวนี้สุภวรรณเงยหน้ามองชายหนุ่มอย่างเต็มตาดวงตาคู่นั้นของหล่อนปราศจากความกล้าวถือดีเหมือนเก่าก่อนแต่เหมือนคาดคั้นและวิงวอนเมื่อเห็นเขาจิบเหล้าแก้วนั้นแล้วลุกขึ้นยืน คุณจะไปไหนเสียงสุภวรรณอ่อนหวานผิดปกติ เขาอ่านมีธุระที่นี่กับคุณตาหรือคุณไม่เป็นไรผมอิ่มแล้วได้รับประทานอะไรนิดหน่อยเมื่อตอนใกล้ค่ำไม่เอาค่ะต้องทานข้าวก่อนทานด้วยกันก่อน แววตาคู่นั้นนอกจากวิงวอนแล้วยังมีประกายประหลาดอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันเกือบจะเป็นความลับแล้วมันก็เกือบจะเป็นการเปิดเผยความรู้สึกอันวุ่นวายอันเนื่องมาแต่เหตุใดเหตุหนึ่ง เสียงรองเท้าของร้อยตำรวจเอกยิ่งสุขดังมาตามบันไดแล้วพิชิตชัยเทวมิตรก็ตัดสินใจที่จะไม่ผุนผันออกไป เมื่อเขาผ่านมาจากห้องรับแขกนายร้อยตำรวจเอกหนุ่มเห็นพิชิตชัยเขาก็ทักขึ้นว่า อ้าวคุณพิชิตชัยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ดูเหมือนเขาเกือบจะไม่ต้องการคำตอบของพิชิตชัยเทวมิตรเพราะเขารับไหว้และยิ้มกับหญิงสาวแล้วเขาจึงได้หันกลับมาทางชายหนุ่มก่อนจะพูดต่อผมได้ทราบข่าวไม่ดีขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ผมมาที่นี่หลายครั้งคุณตากับคุณสุภวรรณบอกผมว่าคุณไม่อยู่หัวหน้าผู้พิพากษาท่านทราบว่าคุณมาอยู่ที่นี่ท่านยังพูดเลยว่าเห็นที่คุณคงต้องกลับกรุงเทพแล้วละมั้ง พิชิตชัยไม่ทันตอบแต่คุณตาเพชรเป็นคนพูดแทน เมื่อสักครู่เรายังพูดเรื่องนั้นอยู่เลยแต่คุณพิชิตชัยยืนยันว่าจะทำไร่หรือฟาร์มไก่ของแกให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาให้จงได้ที่ดินไม่น้อยไปแล้วครับงานขั้นต้นของผมอยู่ในขั้นทดลองสำหรับปีนี้ครับ พิชิตชัยอธิบายปีหน้าผมอาจขยายงานออกไปอีก ขยายงานก็หมายถึงว่าขยายที่ดินยิ่งสุขพูดอย่างหนักใจแทน คนใหญ่คนโตบางคนก็กำลังขยายที่ดินพูดลำบากคนรวยเรานี่ สิ้นเสียงนายร้อยตำรวจเอกหูของคนทั้งหมดก็ลั่นสนั่นอันเนื่องมาจากเสียงระเบิดอย่างแรงกึกก้องกัมปนาททั้งหมดทะลึ่งพรวดขึ้นจากเก้าอี้นั่งเสียงนั้นไม่ใช่เสียงปืนแต่มันเป็นเสียงระเบิดชัดๆและมันดังในระยะไม่ไกล พิชิตชัยบ้านคุณคุณพิชิตชัยสุภวารร้องออกมาด้วยความลืมตัวเพราะตื่นเต้นทั้งนายร้อยตำรวจเอกยิ่งสุขกับพิชิตชัยวิ่งติดๆกันลงมาข้างล่างเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดตามยิ่งสุขมามีนายสิบตำรวจโทคนหนึ่งพลคนหนึ่งและพลขับทั้งหมดเตรียมพร้อมรอฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา
คุณพิชิตชัย คุณพิชิตชัย คุณพิชิตชัย
เสียงรุ่งร้องเอะอะมาตามถนนเป็นเสียงร้องเรียกพิชิตชัยทำให้ทุกคนโล่งใจที่ได้ยินเสียงของคนคนนั้นอันเป็นเครื่องหมายว่าลุงยังมีชีวิตอยู่ ทั้งหมดกลูกันขึ้นรถจี๊ปคันนั้นเคลื่อนพร้อมจี๊ปของพิชิตชัยซึ่งเคราะห์ดีที่เขาเอามันมาด้วยสุภวรรณกับคุณตาพร้อมคนในบ้านเป็นจำนวนนับสิบทยอยกันออกไปอย่างเร่งรีบ สิ่งที่ได้เห็นคือแถบหนึ่งของกระท่อมน้อยของพิชิตชัยเทวมิตรพังทลายลงซึ่งไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปว่ามันเป็นการกระทำของใครคนหนึ่งด้วยลูกระเบิดมือเคราะห์ดีที่มันไม่ตรงเป้าหมายอย่างจังซึ่งหมายถึงว่าทุกอย่างจะแหลกไม่มีชิ้นดี กำนันผู้ใหญ่บ้านมาถึงในระยะเวลาอันไม่สู้ช้านักยิ่งสุขสั่งให้กันไม่ให้ผู้ใดล่วงล้ำเข้าไปในเขตบ้านพร้อมให้กำลังอีกหน่วยหนึ่งภายใต้การควบคุมของนายสิบตำรวจออกตระเวนหาร่องรอยบริเวณนั้นกระท่อมหลังน้อยนั้นยับเยินไปในส่วนของชานหน้าบ้านสะเก็ดระเบิดยังได้ทำลายปืนลูกซองเสียกระบอกหนึ่งอีกกระบอกหนึ่งยังอยู่เรียบร้อยดีส่วนลูกกดนั้นอยู่ในมือของลุงจึงไม่เป็นอะไร หมาสองตัวซึ่งเพิ่งมาถึงตายทั้งหมดเนื้อหนังมังสากระจุยกระจายทุกคนได้เห็นความเศร้าสลดใจของเจ้าของหมาแสนรู้ซึ่งยังไม่มีโอกาสได้แสดงความรู้ความสามารถของมันเลยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานได้ว่าลูกระเบิดไม่ได้ตกบนชานเรือนมันอาจกระทบส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านแล้วกระดอนลงมาและตอนนี้เองที่มันระเบิดขึ้น เจ้าคนร้ายต้องอยู่หน้าบ้านมีความแม่นยำในการขว้างและมีพละกำลังทั้งเป็นผู้ชำนาญการในการกาดระยะเวลาระเบิดภายหลังที่ปลดสลัก ผู้คนในบ้านสุภวรรณได้ช่วยกันรวบรวมเก็บข้าวของที่ยังเหลือจากการถูกทำลายขนไปไว้ที่บ้านใหญ่ลุงเล่าว่าเคราะห์ดีของเขาเมื่อลงจากบ้านขณะได้ยินเสียงหมาสองตัวคำรามเขาเดินไปที่หน้าประตูเปิดประตูออกมองดูรอบๆไม่เห็นอะไรเจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่าตอนนั้นเจ้าคนร้ายคงมาถึงและเตรียมทำงานแล้วหมาสองตัวที่เคราะห์ร้ายไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้ก็เนื่องแต่คำสั่งของพิชิตชัยเองที่ยังไม่ปล่อยจากโซ่จึงล่ามไว้หน้าบ้านนั่นเอง คนของพิชิตชัยที่เดินทางมาจากกรุงเทพไม่อยู่ตามพิชิตชัยไปบ้านสุภวรรณเพื่อไปกินอาหารค่ำที่นั่นส่วนลุงกินตั้งแต่เย็นจึงกลับมาเฝ้าบ้าน เมื่อตอนที่ลุงออกมาดูหน้าบ้านเจ้าคนร้ายข้ามถนนแล้วซุกตัวหลบลงไปในคันคูที่มีระดับต่ำกว่าถนนมากลุงเล่าต่อว่าถึงกระนั้นเขาก็ยังสังหรณ์ใจเมื่อปิดประตูบ้านแล้วแทนที่เขาจะกลับขึ้นบ้านเขากลับตะเวนดูรอบๆด้วยความสงสัยว่าอาจมีอะไรบกพร่องลุงตรวจดูตามรั้วที่เพิ่งซ่อมขึ้นใหม่ให้แน่นหนายากต่อการบุกรุกเข้ามาจากภายนอกแล้วเสียงระเบิดก็กึกก้องขึ้นลุงยืนจังงังด้วยความตกใจอยู่ครู่ใหญ่ตอนนั้นเขาสารภาพว่าเขาทำอะไรไม่ถูกนึกอะไรไม่ได้เสียงปืนอาจทำให้เขาตะลึงไปพริบตาเพราะคุ้นแก่หูแต่เสียงระเบิดทำลายประสาทเขาจนมึนชาและเกิดความกลัวขึ้นมาทันทีถ้าลุงไม่เสียเวลาให้แก่ความงงงันในตอนนั้นอย่างน้อยเขาคงได้ร่องรอยอะไรบ้างหรือไม่คงได้กวดหมารอบกัดตัวนั้นไปยังถึงพริกถึงขิง สุภวารู้ดีว่าเขาไม่ได้เสียดายความพินาศที่เกิดขึ้นกับตัวบ้านหรือปืนหรืออะไรแต่เขามีความเสียดายและอาลัยสัตว์เลี้ยงทั้งสองของเขาอย่างสุดซึ้งพิชิตชัยยืนมองซากศพของสัตว์ตัวหนึ่งซึ่งเหลวแหลกอยู่เป็นเวลานานเราก็หัวเราะในลำคอโดยไม่มีใครเข้าใจ <laughs> <laughs> สองครั้งแล้วที่เราได้เห็นว่าเจตนาของใครคนนั้นมุ่งร้ายต่อเราเพียงไรนี่หากตารุ่งอยู่ในนั้นหากประสานอยู่ในนั้นเขาหมายถึงคนของเขาจากกรุงเทพ สองคนก็อาจเป็นผีเหมือนหมาสองตัวนั่น จริงอย่างคุณว่าสุภวาน เสียงของเขาเกือบจะไม่เป็นกันเองกับหล่อนและเรียกหล่อนว่าสุภวานตลอดเวลาทำให้หล่อนเกิดความไม่สบายใจขึ้นอย่างประหลาด หมาสองตัวนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่คนก็ทนไม่ไหวไม่ใช่ยาพิษไม่ใช่ลอบยิงแต่ว่ามันเล่นกันขนาดระเบิดเลยทีเดียวช่วยไม่ได้จริงๆเป็นความผิดของผมที่อุตส่าห์เอามันมาให้คนอื่นสังหาร ช่วยไม่ได้เสียงหล่อนเศร้าหมองลงไปมากยิ่งขึ้น อย่านึกเลยว่าคนคนนี้จะมีวันถอยหลัง เขาพึมพำแล้วเดินผ่าออกไปจากกลุ่มคนมีคนได้ยินเสียงเขาพึมพำตลอดเวลาแต่ไม่มีใครได้ยินถนัดชัดเจนว่าเขาหมายถึงอะไร เมื่อคุณตาเพชรเดินเข้ามาหาเขาท่านกล่าวด้วยเสียงอันเต็มตื้นและเศร้าสลด มันจองล้างจองผลาญกันขนาดนี้คุณพิชิตชัยผมไม่อาจพูดอะไรได้มากกว่าขอร้องครับคุณตาผมเข้าใจดีคุณตาจะขอร้องอะไรผม เขารีบตัดบทเสียก่อนไม่มีทางอื่นใดจะดีไปกว่าไปเสียจากที่นี่ชีวิตใหม่ควรตั้งต้นที่กรุงเทพหาความรุ่งเรืองที่กรุงเทพคนที่นี่ป่าเถื่อนมากเกินกว่าที่คนอย่างผมจะต่อสู้ ผมจะพูดอะไรกับคุณได้ดีกว่านี้อีกแล้วคุณพิชิตชัย ชายชราพูดด้วยเสียงนุ่มนวล คุณจะให้ผมสำแดงความเป็นห่วงใยหวังดีต่อคุณอย่างไรถ้าไม่ใช่วิธีนี้คุณยังหนุ่มท่าทางของคุณมันไม่ใช่ทางที่คุณดำเนินอยู่แต่ทำไมคุณสนใจชีวิตที่นี่ขอโทษผมจำเป็นต้องกล่าวว่าผมเข้าใจดีหรือไม่ว่าความเข้าใจของผมที่เป็นอยู่ขณะนี้ใกล้เคียงต่อความเป็นจริง เขาหันมาทางชายชราท่าทางเขาเหี้ยมหาญกระทั่งกลายเป็นกระด้างจนเกือบจะขาดความเคารพยำเกรงกันเลยเชียวและความที่คุณตาเพชรเป็นคุณตาของสุภวาน ทำสิ่งที่แม้แต่ตัวผมเองก็เยาะหยันในข้อที่เกี่ยวกับความจับจดเพ้อฝัน ทำสิ่งที่แม้แต่ตัวผมเองก็ต้องเยาะหยันตัวเองในข้อที่เกี่ยวกับความจับจดเพ้อและฝันทั้งฝันทั้งเพ้อแบบหนุ่มสมองใสที่วาดความสวยงามไว้ในสมองไปอย่างไอ้หน้าขี้ขลาดทั้งที่ผมเองยังไม่ได้ต่อสู้เป็นฝ่ายถูกกระทำข้างเดียวถ้าผมไปเสียคนหนึ่งใครจะรับรองได้ว่าวันหนึ่งมันจะไม่เล่นงานคุณตาอย่างที่มันเล่นงานผม ผมเข้าใจดีคุณมีเจตนาอันแน่วแน่เพียงไร ชายชราพูดอย่างอิจฉาระอาใจ และผมก็เข้าใจเหมือนกันธาตุอะไรทำให้คุณต้องดึงดันต่อไป หลายประการรวมกันแต่อย่างน้อยมันก็มีทิฏฐิที่เกิดเพราะคุณไม่เคยทำอะไรสำเร็จมาก่อนเลยเป็นส่วนใหญ่รวมอยู่ด้วยถ้าเป็นผม ผมจะเลือกทางที่ผมรู้ของผมเองว่าอะไรดีอะไรไม่ควร บางคราวคนเราอาจต้องฟังเสียงคนอื่นอยู่บ้างแต่บางคราวเราก็ต้องคิดเหมือนกันว่าความนึกคิดหรือเหตุผลของคนอื่นเป็นเรื่องไร้สาระ เขาเกือบจะพูดอะไรที่ไม่ดีงามออกมาหากไม่ฉุกคิดขึ้นมายังฉับพลันทันทีว่าชายชราคนนี้เป็นคนดีเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปกลาดเกลี้ยวเอากับท่านหรือแม้กระทั่งทำให้ท่านได้รับความสะเทือนใจเขาผละไปจากท่านยังหมดอาลัยตายอยากที่จะกล่าวอะไรต่อไปแล้วเดินไปยังลุง ผ้าใบของเรายังอยู่ไหม ยังอยู่ทุกผืนครับ <laughs> เขาหัวเราะหึอย่างที่ลุงไม่เคยได้ยินมาก่อน ขวดเหล้ายังไม่แตกหมดนะ ถึงแตกที่บ้านคุณตาท่านก็มีครับแกคิดว่าคืนนี้เราจะนอนที่ไหนบ้านโน้นสิครับแปลว่าแกสงสัยว่ามันจะย้อนกลับมาเล่นงานเราอีกใช่ไหมลุง ลุงพึมพำบางทีมันจะมาบางทีมันก็ไม่มาเราจะไปรู้อะไรได้ล่ะครับแม้แต่เสือที่เราไปนั่งซากบางทีเสือมันเข้าบางทีมันก็ไม่เข้าถ้าเราถือว่าเราเป็นซากสองอย่างสำหรับพรานที่ไม่ประสีประสากับภูมิประเทศเราต้องเสี่ยงเอาอย่างว่ามันอาจเข้ามากินซากหรือมันอาจไม่เข้าถ้ามันเข้าพรานจะถือว่ามันเสร็จเราถ้ามันไม่เข้าก็โชคดีฝ่ายมันไปอย่างนั้นใช่ไหมลุง ผมพอเข้าใจแล้วครับแปลว่าคืนนี้คุณจะนอนที่นี่ ฉันไม่เชื่อมันจะย้อนกลับมาอีกหรอกลุงนึกดูให้ดีก็แล้วกันการที่เราถูกเล่นงานบ้านช่องพังพินาศย่อยยับแบบนี้เป็นที่สบายอกสบายใจของฝ่ายมันแล้วผลเล่ารู้ไหมว่าอะไรผมไม่ทราบครับ ลุงตอบอย่างเกรงใจ นี่แหละมันต้องให้กระเทือนไปถึงคุณตาท่านมันต้องการให้ท่านเห็นว่าผลร้ายของคนที่ขัดขวางเส้นทางเดินของมันก็คือชิบหายวายป่วงอย่างที่ฉันกำลังได้รับอยู่นี่ถ้าสิ้นฉันเสียคนคราวนี้มันก็เล่นงานคุณตากับคุณนายสาวของแกยังเต็มไม้เต็มมือแน่นอนเหลือเกินลุง งั้นคืนวันนี้เราก็นอนของเราที่นี่ต่อไปทำไมเราไม่ไปนอนที่โน่นล่ะครับ พิชิตชัยเทวมิตรย้อนถามเกือบเป็นเสียงตวาดแล้วทำไมเราต้องไปนอนที่โน่น คืนวันนั้นเขานอนที่นั่นจริงๆเขาไม่ฟังคำคัดค้านของใครทั้งหมดไม่ว่าจะหวังดีกับเขาสักเพียงไหน โลกนี้มีคนบ้าหลายอย่างเหลือเกิน สุภวรรณกล่าวกับคุณตาของหล่อน เช้าวันรุ่งขึ้นพิชิตชัยเดินทางกลับกรุงเทพเขาไม่ได้บอกใครเลยว่าเขาจะไปกี่วันเขาไม่พูดถึงว่าเขาจะไปทำอะไรไม่มีความห่วงใยในสิ่งของที่เหลืออยู่เขาจะกลับมาอีกหรือไม่เป็นปัญหาไว้ให้คนข้างหลังคบคิดกันเล่นจึงเป็นหน้าที่ของสุภวรรณที่ต้องเอาใจใส่ดูแลสิ่งของต่างๆที่เหลืออยู่ขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกต่างๆรบกวนใจตลอดเวลา รอนเอาช่างไม้มารื้อถอนส่วนที่ทำลายสภาพของตัวบ้านที่เหลือจากการเป็นเหยื่อของระเบิดมือลูกนั้นทำให้สุภวรรณคิดแล้วคิดเล่าว่าจะรื้อมันลงมาดีหรือไม่หรือว่าจะทิ้งมันไว้แต่มันก็ดูทุเรศตายยังบอกไม่ถูก วันนั้นทั้งวันรอนถามความคิดเห็นของคนหลายคนพวกช่างไม้ลุงตาโปร่งและในที่สุดคุณตาเพชร ถ้าเป็นความเห็นตาตาลือเสียเอามันไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรราคาค่างวดก็ไม่มากมายก่ายกองที่จะไปเสียดมเสียดายมัน แต่เจ้าของเขาเป็นคนไม่เหมือนคนอื่น จะเป็นยังไงก็ช่างจะไม่มีเหตุผลอะไรเสียบ้างเลยหรือไงหรือถ้าอย่างนั้นรอดูไปวันสองวันก่อน ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะคุณตาจะให้ตาลุงตาโปร่งเอาของมาไว้เสียที่นี่ก่อนให้พวกช่างไม้มาซ่อมแล้วต่อกรงไก่อพยพไก่มาเสียที่นี่ให้หมดรอดูท่านเจ้าของท่านมาท่านจะว่ายังไง <laughs> ว่าแล้วก็หัวเราะส่วนคุณตาเพชรเดินไปเดินมาอยู่ในห้องซึ่งมีหลานสาวของท่านร่วมอยู่ด้วยอีกคนหนึ่ง ความจริงนับตั้งแต่คนคนนี้เข้ามาในเขตนี้เขาเป็นคนได้รับเคราะห์มากกว่าเราเสียอีกเป็นเรื่องหวุดหวิดความตายอย่างน้อยที่สุดกี่ครั้งนะหลาน3 ครั้งค่ะสุภวรรณตอบโดยไม่ต้องนึก จริงสิ3 ครั้งครั้งแรกได้เลือดครั้งสองมันยิงบ้านครั้งสามเล่นเพลงน่ากลัวกว่าครั้งใดทั้งหมดที่นี้ใครใครล่ะที่จะเล่นงานตาพิชิตชัยของเราคนนี้ สุภวรรณย้อนถามเรื่องนี้คุณตาคิดว่าเป็นใครคะ ก็แม่แดงเรา ก็เคยคิดค่ะแต่อดสงสัยไม่ได้ทำไมมันไม่เล่นงานเราถ้ามันต้องการอะไรจากเราแต่เรื่องจะไปนึกถึงว่าเป็นศัตรูส่วนตัวกับคุณพิชิตชัยแดงไม่ได้คิดอ๋อมันแน่นอนเหลือเกินข้อนั้นนี่ดูไปมันจะกลายเป็นว่าการที่ฝ่ายตรงกันข้ามเราได้สังหารใครให้เราดูเสียสักศพสองศพแล้วทำให้เราต้องพ่ายแพ้ แดงเบื่อค่ะสุภวรรณโพล่งด้วยความอัดอั้นตันใจ เบื่อที่คิดอย่างเดียวกับคุณตาเราคิดต่อไปว่าทำไมเราต้องให้คนอื่นมาเดือดร้อนไปกับเราตำรวจชุดก่อนแม่อะไรใยดีกับเรามาคราวนี้เห็นค่อยยังชั่วหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะทำไมเราถึงมาได้คนรั้นอย่างคุณพิชิตชัยมาร่วมชะตากรรมโดยเขาไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรเลย หางตาของสุภวรรณมองไปยังคุณตาแต่คุณตาไม่ได้พูดว่าอะไรนอกจากนิ่งไปเป็นเวลานาน บ่ายวันนั้นเองขณะที่สุภวรรณกำลังควบคุมการโยกย้ายเล้าไก่คนที่มาจากจังหวัดเอาเรื่องตื่นเต้นน่าสะเทือนใจมาเล่าว่าสิงห์กับนักโทษส่วนหนึ่งแหกคุกหนีรอดออกมาได้ หลายคนถูกจับ2 หรือ 3 คนถูกยิงตายอีก 3-4 คนได้รับบาดเจ็บสาหัสพวกในเมืองเขาโจทย์กันว่ามีคนข้างนอกหลายคนเป็นใจกับพวกนักโทษเหล่านี้ นั่นคือเสียงที่สุภวรรณได้ยินแล้วนำกลับมาเล่าให้คุณตาเพชรฟังพอเย็นจัดลงไปอีกหน่อยก่อนอาทิตย์ตกดินก็มีข่าวแน่นอนยืนยันมาอีกว่าสิงห์กับพวกแหกคุกออกมาจริงๆคุณตาเพชรได้เรียกคนของท่าน 3-4 คนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นชายฉกรรจ์บึกบึนอย่างตาโปร่งและรุ่ง ข้าไม่ได้เป็นกระต่ายตื่นตูมท่านกล่าวกับคนเหล่านั้นด้วยเสียงอันหนักแน่น แต่ข้ารู้ว่าเรื่องร้ายทั้งหมดไม่มีวันเสียละที่มันจะห่างเราไปการที่เราอยู่ได้ด้วยความสงบสุขชั่วระยะหนึ่งนั้นพวกเองอย่าได้คิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเสมอไปบ้านคุณพิชิตชัยระเบิดไปหนึ่งหลังดีแต่ว่าเคราะห์ดีผีคุ้มคนอย่างนั้นยังไม่ตายและเขาอาจไม่กลับมาหรืออาจกลับมาก็ได้ ตอนนี้เองที่ลุงพูดออกมาพอให้ได้ยินทุกคนคุณตาครับผมเชื่อว่าคุณพิชิตชัยต้องกลับมาคนอย่างนั้นไม่ยอมถอยหนีและจะไม่หนีเลยเป็นอันขาดผมคิดว่าผมรู้ใจแกดีครับ สุภวรรณมองหน้าลุงแล้วยิ้มไม่พูดว่าอะไร เขาจะกลับหรือไม่ก็ตามแต่ข้าภาวนาขออย่าให้เขากลับมาเลยเป็นอันขาดข้ามองไม่เห็นว่าคนอย่างนั้นเรื่องอะไรจะเอาชีวิตของเขามาทิ้งเสียที่นี่โดยเปล่าประโยชน์พ่อแม่เขาฐานะดีที่นี่มันเป็นแดนกันดารเป็นแดนสังหารที่เขาไม่ได้รับการตอบแทนที่สมค่า ท่านเห็นว่าเราควรทำอย่างไรขอรับโปร่งถามขึ้นบ้าง บ้านเราไม่มีอาวุธเถื่อนเราก็เสียเปรียบฝ่ายโจรอยู่แล้วที่เสียเปรียบอาวุธน้อยกว่าเพราะเราพยายามจะเป็นคนดีพยายามทำดีถูกต้องตามทำนองคลองธรรมทุกประการฉะนั้นเราต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นได้มีดเอามีดได้ไม้เอาไม้ได้ปืนเอาปืนปืนเท่าที่เรามีอยู่เห็นสู้ไม่ไหวก็ถอยหนีไปเสีย สู้ไม่ไหวเสียงโปร่งดังขึ้นขณะเดียวกับที่ลุงกัดกรามดังกรอด สู้ไม่ไหวทำไมจะหนีขอรับท่านสู้ไม่ไหวก็ต้องแปลว่าหมดลมตั้งห้าขอรับ ข้าขอบใจเอ็งมากเอ็งสู้กับคนเหล่านั้นก็เพื่อว่าเอ็งจะได้อยู่ต่อไปคนอื่นที่สุจริตเหมือนเราจะได้อยู่กันต่อไปไอ้โปร่งไอ้ลุงต่อไปนี้เอ็งต้องระดมคนของเราทั้งหมดอย่าให้มันกินเหมือนหมูตอนเหมือนอย่างที่เป็นมาแล้วบอกให้มันรู้เสียว่าวันหนึ่งศัตรูของเราจะเข้าไปสังหารมันในมุ้งอย่าว่าแต่ตัวมันเลยแม้แต่เมียและลูกของมันไอ้พวกนั้นก็จะไม่ไว้ชีวิต